มาต่อกันที่อูนิโอนเบอร์ลินหน่อยดีกว่า
ครับ
อันนี้ก็ออกแนวขึ้นสุดลงสุด
ใช่ครับ
ตอนดีก็ดีเหลือเกิน ตอนนี้ก็อะไรก็ไม่รู้
โหนี่อันนี้ก็มีคำถามจากนักข่าวหลายคนถามมาทาง PPTV นะครับว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับยูเนียนเบอร์ลินหรือว่าอูนิโอนนะครับเหตุผลว่ามีโอ้โหเรียกว่า
ค่ะ
2-3 ปีเลยดีกว่าเขาแข็งแกร่งมากจนไปเล่นฟุตบอลยุโรปนะครับจนมาปีนี้โอ้โห
อืม
สภาพนี่คืออเนจมากนะครับอเนจอนาถอย่างรุนแรง
มันตกหนักจริงๆนะตกแบบ
แล้ว ก็นั่นแหละครับก็ย้อนกลับไปคำเดิมว่าเล่นฟุตบอลยุโรปนะฮะ
อ
คือปีที่แล้วเล่นบอลยุโรปแล้วไม่ตกนะปีนี้คือแบบโอ้โหหนักจริงไม่แพ้ใครมาไม่ชนะใครมา14
ืม
เกม
ก็เลยเตรียมตัวแบบ
นะครับ คนที่หนังเหนียวระดับนี้นะครับอูฟิชเชอร์ระดับไหนนะครับก็ประมาณอารมณ์คล้ายๆกับเดียโก้ซิเมโอเน่กับแอตเลติโกมาดริดนะครับที่แบบพาทีมยิ่งใหญ่เพราะว่าตัวของผู้จัดการทีมเก่งนะครับแต่ว่าล่าสุดก็ไม่รอดแล้วนะครับหลังจากที่ล้างบ๊วยของตารางบุนเดสลีกามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับอูฟิชเชอร์ก็กลายเป็นอดีตของอูนิโอนเบอร์ลินเรียบร้อย
เปลี่ยนแปลง อืม ค่ะ โดนปลดเรียบร้อย
หลังจากเคยพาทีมคว้าแชมป์ฟุตบอล
ค่ะ
ในดิวิชั่น2 นะครับแล้วก็ขึ้นมา
อืม
ครั้งแรกในรอบโหหลายปีมากๆแล้วก็ยิ่งใหญ่เหนือแฮร์ธ่าเบอร์ลินอย่าลืมว่า เมืองหลวงของเยอรมนีไม่ใช่มิวนิกแต่เป็นเบอร์ลินนะครับ
<laughs> พวกเราทุกจริงนะเราไม่เราแบบชอบลืมตัวคิดว่าเออแบบมิวนิกอะไรเงี้ย
ครับ มิวนิกดัง เพราะฉะนั้นเนี่ยเบอร์ลิน อูนิโอนี่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับระยะหลังนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็
ค่ะ
เป็นประธานนะครับเดิร์กซิงเลอร์นะครับแถลงข่าวบอกว่าขอขอบคุณตลอดระยะเวลา
อืม
5 ปีที่อูฟิเชอร์ทำให้ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
นะแล้วตอนนี้ให้เป็นมาโกเกอร์เทอร์กุนซือ U19 คุมชั่วคราว
อืม ค่ะแต่ทีนี้มีฮือฮาเรื่องหนึ่งค่ะ
นะครับปิดฉาก
เมื่อทางด้านของโกรเทอร์เนี่ยก็สร้างความฮือฮาด้วยการดึงตัวมารีลุยส์เอตาที่ทำงานมาด้วยกันเป็นโค้ชผู้หญิงไม่น่ารักสวยเนาะ เออเนาะคือเป็นผู้ช่วยโค้ชชุดใหญ่
โค้ชชุด ใหญ่เลยนะฮะ
ด้วยนะ ผู้หญิงคนแรกในบุนเดสลีกา นะคะ โดยนี่คือเขาตอนนั้นทำงานด้วยกันในการช่วยดูแลทีม U19
ครับ
นะคะ แล้วก็ขึ้นมาเป็นผู้ช่วยโค้ชทีมชุดใหญ่ด้วย และนี่ก็เลยกลายเป็นผู้ช่วยโค้ชหญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ของบุนเดสลีกาและเป็นผู้หญิงคนแรกจาก 5 ลีกใหญ่ ที่ได้เป็นผู้ช่วยทีมชายชุดใหญ่ในลีกสูงสุดนะคะ ก็เอต้าเองเป็นอดีตนักฟุตบอลหญิงค่ะ คว้าแชมป์บุนเดสลีกากับเทอร์ไบน์พอชดามในปี 2009 2010 2011 แล้วก็คว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกหญิงนะในปี
ครับ
2010 ด้วย คือโอ้โหตอนเป็นนักฟุตบอลก็เก่งมาก แล้วก็มาเป็นโค้ชนะคะ เป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับทีมชาติหญิงมาแล้ว หลายทีมเลย เก่งนะ
ก็ไม่แปลกใจเลยครับถ้าเคยไปเยอรมนีนะครับ ผู้หญิงสัดส่วนในการมีส่วนร่วมกับการตัดสินใจ ใน วงการฟุตบอลเนี่ย ใช้คำว่า 60-40 เลยนะ
อ่า
คือในอังกฤษล่าสุดที่
โอ้เนี่ยดูสิ ตอนเป็นนักฟุตบอลอะ
ใช่ ในอังกฤษล่าสุดพรีเมียร์ลีกที่จะเอาสุภาพสตรีมาเป็นหนึ่งในผู้ตัดสินที่4โอ้โหเรื่องใหญ่มากต้องดวงวุ้นอย่างนี้เยอรมันนิ่มมาก
อืม ค่ะ เยอรมันบอก
คนที่ใหญ่สุดแทบจะเป็นสุภาพสตรีเยอะมาก
ค่ะ
ในวงการ
อืมแล้วคนเยอรมันเขาทำงานกันเป็นระบบนะ
นะครับ ใช่ครับ
เป็นระบบระเบียบอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาไม่แบ่งเพศอย่างที่ปากพูดจริงๆอ่ะ